เห็นมีคนสงสัยว่า ขุด Ethereum ไปแล้ว เกิดปัญหา อยู่ดี nicehash เนี่ย มันไปขุดตัวอื่น ทำให้รายได้ลดลง ไปเยอะ ทั้งๆที่เราก็ยังสามารถ ขุด Ethereum ได้กำไรเยอะ ผมก็จะมา สอนวิธีการ แก้ไขเรื่องนี้ ปกติเนี่ยเวลาเรา ใช้การ์ดจอเนี่ยมันก็จะมา benchmark ตรงเนี้ยไว้เราไปที่ตรงเนี้ย benchmark แล้วเราก็จะเห็นว่า ตอนแรกเนี่ยมันจะเปิดอย่างนี้หมด แล้วมันก็สุ่มไป ใช้ตัวไหน สักตัวเนี่ยแหละของผมมันมาใช้ตัวอื่น ตัวหนึ่งตัว32เนี่ย มันอยู่ดีก็มาใช้ตัวนี้ นี่ผมลอง ทดสอบให้ดู แต่อันนี้ผมปรับให้มัน กลับมา ขุดด้วย ETH และ แต่คนผู้ใดที่มันคนที่มีปัญหาเนี่ย วิธีแก้มันก็ แก้ด้วยการ ไปที่ กลับไปที่ benchmark แล้วก็ไปหา ว่าตัวไหนอ่ะที่มันเป็น MHS เนี่ย เราก็เลือกอันนั้นไว้ ไอตัวเนี้ยเลขตัวนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเพราะว่าแรงขุดของการ์ดจอเรามันแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันแต่อันนี้มันก็ benchmark ออกมาเนี่ยมันก็ ไม่ตรงกับไอ้นี่นะ อันนี้มัน46แต่อันนี้มันบอกว่า34วิธีแก้มันก็คือปิดเลย ปิดขุดก่อน แล้วก็ปิดอย่างนี้ ปิดเหลือแต่ตัวที่เป็น Ethereum ไว้ ตัวท้ายมันจะขึ้นเป็น MH/S เนี่ย เราก็เปิดตัวนี้ไว้แล้วเราก็ไป Start Mining แค่นั้นก็จะได้ แรงขุดของ ETH กลับมา ครับ โอเค